สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ อยู่กับเพจเกษตรสี่เหลี่ยมร่วมกับอำลำชาแนลแซ่บแซ่บดักคือเก่าครับ มื้อนี้ภูมิใจนำเสนอ สวนเกษตร โคกหนองนา สวนเจริญทรัพย์ครับ สวนเกษตรสืบสานเก้าปณิธานพอของในหลวงรัชกาลที่เก้าเกษตรผสมผสานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพี่กบครับ คนเอาถ่านในตำนานว่าสั่นครับพี่น้อง มื้อนี้ได้แวะมาเที่ยวสวนอ้ายเพิ่นในช่วงหน้าแล้งเดือนเมษาสุดแสนแสนสุดสิแห้งแล้งอุณหภูมิก็แห้งตาสิคือสิไหม้ สี่สิบสอง องศา เดือนเมษาหลังสงกรานต์ครับ แต่สวนเจริญทรัพย์ครับพี่น้องยังคงความเขียวขจีของต้นไม้ พี่เพิ่นเล่ากับบรรจงปลูกต้นไม้แบบผสมผสานในสวรรค์บ้านนาของเพิ่นอย่างประณีตครับ มีการปลูกต้นไม้ที่หลากหลายในสวนป่าทั้งไม้ป่า ไม้บ้านผักสมุนไพรผลไม้ คละผสมกันไปได้เก็บใส่เก็บอยู่เก็บกิน บ่ต้องซื้อต้องหาให้ยาก สร้างแหล่งอาหารให้เจ้าของ ได้เก็บอยู่เก็บกิน เพิ่งตนเองตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกกระท่อมน้อยไว้กลางสวน ตื่นเช้ามาสูดอากาศบริสุทธิ์กลั่นกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า โดยต้นไม้เอง อากาศแจ่มใส ให้คนเมืองได้อิจฉา เล่นๆครับพี่น้อง นี่ครับ เตาเผาถ่านของคนเอาถ่านในตำนานเตาเตาเต่าเตาเตา เตาที่เป็นเตา ได้ถ่านใส่ อีกยังได้น้ำส้มควันไม้มาใส่ในการเกษตรอีกต่างหาก พี่กบสวนเจริญทรัพย์ยังมีความตั้งใจ สิสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ จับมือเข้ากลุ่มกับพี่ๆน้องๆที่มีอุดมการณ์เดียวกัน สร้างเป็น community เพื่อแบ่งปันประสบการณ์ แบ่งปันความรู้แบ่งปันเมล็ดพันธุ์พืช เพื่อรักษาคงไว้ อีกแห่งหนึ่งครับพี่น้อง เดือนเมษาอาจสิบ่มี ได้ผลผลิต พอให้ได้เบิ่งหลายคักปานใดอีกจักหน่อย สิแวะมาเที่ยวอีกเทื่อหนึ่งครับ สวนเจริญทรัพย์ บ้านสี่เหลี่ยม ตำบลเขาคอก อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ขอขอบคุณพี่กบครับ เฟซบุ๊กคนเอาถ่านในตำนาน ฝากกดไลค์กดติดตามเพจอำลำชาแนลและเพจ น้องใหม่ เกษตรสี่เหลี่ยม ปลูกความคิดกินความสุข ขอกราบขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ